สวัสดีชาว biker ทุกคนนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี MotoGP นะครับเจอกันกับผมนายนะครับสุดสัปดาห์วันนี้นะครับก็จะมาเร็วหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวคืนนี้เวลาสองทุ่มนะครับเรามีนัดกันสำหรับคอรถแข่งไม่มี MotoGP ก็จริงแต่จะมีฟอร์มูล่าวันนะครับสนามคาตาลุญญาเซอร์กิตในสเปนนะฮะที่นี่ก็จะใช้แข่งขัน MotoGP เหมือนกันในช่วงระหว่างอาจจะประมาณอยู่เลยเลยกลางฤดูกาลไปราวๆนั้นนะครับแต่ก่อนจะถึง MotoGP เดี๋ยวคืนนี้สองทุ่มบีสปอร์ตหนึ่งนะครับถ่ายทอดสดเนี่ยเรามาลุ้นกันนะครับว่าใครจะคว้าชัยชนะแมคลาเรนนั้นยืนหัวแถวคู่นะครับออกสตาร์ท one two แล้วก็ระดับความเร็วนั้นใกล้เคียงกันมากแต่พวกเขาจะฟัดกันเองจนทำให้มีตาอยู่เนี่ย สร้างอากาศโอกาสให้กับตัวเองหรือเปล่านะครับก็ไปลุ้นกันนะเอาละครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมจะพูดเรื่องราวของ Honda ในฐานะของทีมที่จะต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงกำลังจะและก็มีข่าวลือจะเนี่ยหลายอย่างมากเลยนะครับอ่าและที่สำคัญก็คือเป็นต้นสังกัดของน้องก้อง สมเกียรติจันทรานักแข่ง หนึ่งเดียวของไทยนะครับในเวที MotoGP เนี่ยก็เลยจะนำเรื่องราวเนี่ยมาคุยมาเล่าในหลายๆมุมนะฮะว่าเอ๊ะนะครับสิ่งที่บอกว่ากำลังจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีอะไรกำลังจะ สามารถที่จะมีความคาดหวังหรือว่ามีแนวโน้มได้มากน้อยเพียงใดในสิ่งที่เขาลือกันมา แล้วก็ความเป็นไปที่เกิดขึ้นนะครับกับสถานการณ์ล่าสุดเนี่ยนะฮะที่พวกเขาสามารถจะ พลิกสถานการณ์กลับมาสู่ความได้เปรียบอีกครั้งหลังจากที่อาจจะมีผลงานที่สะดุดไปบ้างนะครับในการแข่งขันที่สเปนที่เฮเรสเนี่ยแล้วก็ตั้งแต่ที่เลอมองมาจนถึงที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษเนี่ยนี่แหละฮะถึงว่าอยู่ในช่วงกลับมาสู่ขาขึ้นกันนะครับมีเรื่องราวอะไรบ้างนะครับฟังพร้อมกันเลยครับ เอาเรื่องแรกเลยนะครับในตอนนี้แสดงความยินดีด้วยแล้วกันกับการกลับมายึดอันดับที่สองได้อีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ร่วงไปอย่างที่ผมบอกไปเมื่อตะกี้นะครับว่าการแข่งขันในเฮเรสที่สเปนนั้นผลงานถือว่าแป๊กนะฮะ ถือว่าแป๊กเลยล่ะในที่นั่นน่ะ เลยทำให้อันดับร่วงไปแต่ตอนนี้ก็ขึ้นมายึดอันดับที่สองคืนแล้วนะครับก็แต่ไม่ต้องไปถามถึงอันดับที่หนึ่งนะครับอันนั้นไม่ต้องสืบแล้วดูคติเนี่ยห่างไกลแต่การสู้กันของสอง สาม สี่ ห้าเนี่ย โอ้นะฮะถือว่าเข้มข้นคู่ขี้สูสีครับ ก็เนื่องจากชัยชนะของ Johann Zarco ในฝรั่งเศสนู่นแหละแล้วก็โพเดียมอันดับที่สองของเขานะครับในอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ก็เลยทำให้แค่ซาโก้คนเดียวนี่ก็ แบกซะจนแบบว่าคะแนนมาเต็มกระบุงนะฮะกระแซงผ่านยามาฮ่าผ่าน เค ดี เอ็ม ไปเรียบร้อยใช่ไหมครับ นี่ก็คือเป็นหนึ่งในความเปลี่ยนแปลงที่เรียกว่าอยู่ในช่วงขาขึ้น กำลังจะได้ตามต่อความสำเร็จแล้วก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นใน ในฝรั่งเศสเนี่ยผมเข้าใจว่าถ้าจะเอามาอ้างอิงนะครับว่าระหว่างที่เลอมังฝรั่งเศสกับที่ซิลเวอร์สโตนอังกฤษเนี่ย อันไหนอ้างอิงได้มากที่สุดก็ต้องเป็นที่ซิลเวอร์สโตนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่า ที่ฝรั่งเศสนั้นมันเต็มไปด้วยความชุลมุนวุ่นวาย อันนี้ไม่ได้บอกว่าซาโก้ไม่เก่ง ไม่ได้บอกว่าคนนั้นคนนี้ไม่เก่งนะครับ คือต่อให้ใครประสบความสำเร็จเนี่ยเขาก็จะมักที่จะไม่เอาสนามแบบนี้มาอ้างอิง เพราะว่ามันมีความชุลมุนวุ่นวายเรื่องของฝนเรื่องของยาง เดี๋ยวก็ธงแดงเดี๋ยวก็เข้าไปเปลี่ยนยางสลับไปสลับมาอยู่เนี่ย อันนี้ก็คือก็เลยยังไม่ได้รู้ศักยภาพของรถนะครับ หรือว่าวิธีการทำงานที่เรียกว่า อิงตามผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ นัก มันก็ไม่ต่างอะไรกับการทดสอบรถนั่นแหละ ว่าระหว่างการทดสอบรถเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ต้องทดสอบสนามแห้งๆสนามปกติใช่ไหมฮะ เพราะการแข่งขันประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในหนึ่งฤดูกาลเนี่ยมาจากสนามแห้ง แต่สนามเปียกเนี่ยถ้าเลี่ยงได้เขาจะไม่ทดสอบเลยครับ นอกจากมันจะเลี่ยงไม่ได้ไง ประมาณนั้นเนาะ อ่านะครับ ทีนี้บอกว่าที่ซิลเวอร์สโตนเนี่ยสามารถยืนยันได้ ใช่ครับ ซิลเวอร์สโตนไม่มีไม่มีฝนมา แต่นะครับก็จะมีเรื่องของเขาเรียกว่า ความวุ่นวายในเรื่องของธงธงแดงที่ตีไปตอนแรก แต่แต่จะไปนับไปเหตุการณ์จะไปตัดสินว่า Honda จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ เพราะว่าคนที่ล้มไม่ใช่ Honda แต่ผมมองว่า Honda ได้เรื่องของการ setting รถนะครับ ที่ทำได้ดีนะ ทำได้ดีในที่นี่ฮะ ซาโก้เนี่ยขับด้วยความมั่นใจเลยละ รวมทั้งในส่วนของเอ่อการวางแผนที่ดี ในส่วนของทั้งนักแข่งเองและก็ทางทีมงาน ยางที่ประสบความสำเร็จที่สุดก็คือยาง soft นะครับ ยางหน้า soft ในอังกฤษนะ แต่รู้สึกว่า นักแข่งอย่างดูคาติอย่างเงี้ยก็จะใช้เป็น medium กัน อันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่เรียกว่าเดิมพันกับความเสี่ยง หลายคนอาจจะบอกว่าเอ้ายาง soft เนี่ยถ้าแข่งขันกันใน sprint เนี่ย โอเคก็ยังเข้าใจได้ <coughs> ว่าสิบรอบเนี่ย มันก็ไหวนะครับใส่กันอัดกันเลย ไม่ต้องอะไร แต่ถ้าแข่งขันกัน race เต็มๆยี่สิบรอบเนี่ยจะไหวไหม นี่แหละครับถึงได้บอกว่ากล้าที่จะเดิมพันและก็ทำได้ดี setting รถได้ได้ได้มารองรับกับยาง soft ได้ดี ยาง soft มันก็จะมีจุด peak ที่เร็ว เราจะได้เห็นนะครับว่าซาโก้เนี่ยใช้เวลาในการที่จะ กอบโกยเอาศักยภาพของยางที่มีอยู่เต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในช่วงแรกๆเนี่ย ขยับอันดับได้เร็วนะครับก็แซงขึ้นมา แล้วก็แซงขึ้นมาแล้วพอจังหวะช่วงท้ายๆคือมีแผ่วอย่างชัดเจน แต่ด้วยความที่ออกนำไปเยอะไงครับ มันก็เลยทำให้เขารักษาอันดับที่สองไว้ได้อย่างเหนียวแน่น เห็นไหมฮะ ในขณะที่ยางมีเดียมถ้าตามปกติเราอาจจะมองมันก็ใช่แหละส่วนหนึ่งคือใช่ว่าอายุการใช้งานเนี่ยมันจะยาวนานกว่ายาง soft แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะต้องผลักดันตลอดทั้งเกมเนี่ย บางทีนะครับมันก็อาจจะลำบากเหมือนกันนะผมหมายถึงว่า คุณจะมาหวังแค่ ช่วงปลายๆใครจะยางใครจะแผ่วแล้วอาศัยจังหวะนั้นมาโจมตีเนี่ยมันก็อาจจะได้ผลบ้าง หรืออาจจะไม่ได้ผลเลยก็แล้วแต่นะครับในขณะที่ยาง soft อาจจะบอกว่า basic ก็คือยางมันมันไปเร็วมัน drop เร็วกว่ายาง medium ก็จริง แต่ในเมื่อคุณ ต้องการที่จะไล่ในช่วงจังหวะแรกๆนะไล่ไล่เอาเอาอันดับในช่วงแรกๆเนี่ย อันนี้ก็คือศักยภาพจะเหนือกว่า medium ในเมื่อคุณผ่านพ้นตรงนั้นไปแล้วเสร็จปุ๊บต่อไปคุณก็ต้องบริหารจัดการมันเพื่อที่จะให้อายุการใช้งานที่มันคิดว่ามันจะหมดเร็วกว่า medium เนี่ยให้มันยืดได้ นั่นคือต้องปรบมือให้กับทางทีม setting ของ Honda แล้วก็ทาง Johann Zarco นักแข่งด้วยเหมือนกันนะครับตามจริง Luca Marini ก็ทำได้ดีนะฮะในที่นี่แต่ไปเจอเรื่องของลมยางก็เลยทำให้โดนปรับ สิบหก วิ ลูก้าก็คะแนนก็เสียหายไปเจ็ดแต้มไม่ใช่น้อยนะครับสำหรับทีมอย่าง Honda ในเจ็ดแต้มเนี่ยนะ อ่าแต่แต่ถึงแม้จะเสียเจ็ดแต้มของลูก้าไปเนี่ยพวกเขาก็ยังคงอยู่ในอันดับที่สองอยู่นะครับยังคงมียามาฮ่ามีอาร์พีเมีเคทีเอ็มเนี่ยตามมาอยู่ แต่แต่ตามไม่ได้ห่างนะครับไม่ได้ห่างนะฮะถือว่าสี่อันดับเนี่ย สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยอันนี้ถือว่าคู่คี่สูสีกันอยู่ อันนี้ก็คือความยอดเยี่ยมในใน เรื่องของมุมบวกนะครับที่จะเกิดขึ้นกับ Honda แต่แน่นอนนะครับว่ามันก็จะมีสิ่งที่เป็นเขาเรียกว่ามุมลบๆหรืออาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีนะครับที่ Honda จะต้องรีบแก้ไขปัญหา อ่าก็เอาง่ายๆเลยว่าอย่างตอนนี้ Luca Marini นะฮะนักแข่งหมายเลขสิบของทีมโรงงาน Honda ในบาดเจ็บนะ เข้าใจว่าไม่น่าจะทันอยู่แล้วนะฮะล้านเปอร์เซ็นต์ผมว่าไม่ทันฮะ เพราะว่าที่ดูข่าวมาเนี่ยเหมือนเจ็บหนักนะไหปลาร้าหักกระดูกหน้าอกด้วยนะครับทั้งเข่าทั้งโอ้หลายจุดนะครับ สี่ห้า จุดเลย ไปพลาดล้มที่สนามซูซูกะในญี่ปุ่น คือเขาไปทดสอบนะครับรถซึ่งเป็นรถ ซี บี อาร์ หนึ่งพัน ดับเบิลยู อาร์ อาร์ เนี่ยจะเป็นรถที่ใช้แข่งขันในรายการซูซูกะแปดชั่วโมงนะครับในช่วงประมาณสักเกือบเกือบสองเดือนข้างหน้านี่นะฮะ อ่าก็ จะลงแล้วทีนี้ก็ต้องไปซ้อมแล้ววันแรกก็ไม่เป็นไรแต่วันที่สองนะลูก้าไปพลาดล้มแล้วก็เจ็บหนักตามที่เห็นนะครับเลยมองว่าไม่น่าจะทัน ดังนั้นในตอนนี้นะครับ ลูก้าในจังหวะที่ ไม่ได้มาลงแข่งแบบนี้ Honda จะต้องมีคนที่มาลงแทน ซึ่งก็คงจะมีอยู่สองคน ผมตัดรายชื่อของสเตฟานบรัดเดอร์ออกไปแล้วนะครับเพราะว่าไม่น่าจะเห็นเขาลงสนามอีกแล้วล่ะในตอนนี้นอกจากว่าเป็นการทำงานในรูปแบบการทดสอบรถนะการ test รถครับ แต่ถ้าจะมาในลักษณะของ wild card หรือว่าการลงแทนอย่างเงี้ยไม่น่าจะเป็นไปได้แล้วเพราะว่าตอนนี้มี test rider ถึงสองคนนะครับที่มาช่วยงานเขาเขายังคงอยู่ในหน้าที่ของนักขับทดสอบเหมือนเดิมนะครับนักแข่งหมายเลขหกนักแข่งชาวเยอรมนีฮะสเตฟานบรัดเดลเนี่ย เพียงแต่ว่าสองคนที่เข้ามาก็อยู่ในหน้าที่เดียวกันนั่นแหละเพียงแต่ว่า อาจจะมีบทบาทในเรื่องในในสนามที่มากกว่าเขา นะครับทากากินากากามิแล้วก็อาร์เอสเอสปาโกโรผู้ซึ่ง เอสปาโกโรเพิ่งลงนะฮะลง wild card ไปเมื่อสนามอังกฤษในอังกฤษที่ผ่านมานั่นแหละ เนี่ยครับผมว่าไม่สองคนนี่แหละไม่ไม่นาคากามิก็เอสปาโกโรนะครับที่จะต้องลง ลงแทน อ่าลงแทน Luca Marini ซึ่งตรงนี้นะครับไม่ใช่การลงแบบ wild card นะ wild card ของของ Honda ในตอนนี้ใช้ไปเท่าสามนะฮะก็คือเอสปาโกโรใช้ไปสองนะครับกามิใช้ไปหนึ่ง ก็จะเหลืออยู่สามใบ โควต้าคือเหลืออยู่สามใบ ดังนั้นการที่ได้ลงแทนในตรงนี้จะไม่นับเป็น wild card นะครับ อ่าจะไปลงแทน Luca Marini จะลงกี่สนามก็แล้วแต่ไม่นับครับ wild card ก็ยังคงเหลืออยู่สามใบเหมือนเดิม มานะครับนี่ก็คือเรื่องที่ อาจจะไม่ดีไม่งามนักนะครับในส่วนของ Honda เพราะว่านักแข่งก็บาดเจ็บไปในจังหวะที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแล้ว Luca Marini เองก็อยู่ในจังหวะที่ผลงานเนี่ย เรียกว่าอยู่ในความนิ่งแบบสุดๆนะฮะอย่างน้อยนะครับ Luca Marini เป็นนักแข่งเพียงคนเดียวนะที่เก็บคะแนนในวันอาทิตย์ได้ทุกสนามจริงๆฮะ นักแข่งทุกคนเนี่ยทำไม่ได้นะครับต่อให้เก็บได้ขนาดไหนก็ตามมันจะต้องมีสนามที่พลาดพลั้งไปละแต่มารินี่คือคนเดียวเท่านั้น ที่ทำได้แต่สนามที่แปดเนี่ยเขาจะคงทำไม่ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้ลงกันไปเนาะ แล้วก็ Honda จะต้องเผชิญกับข่าวลือมากมายนะครับ อ่าเผชิญกับข่าวลือมากมาย เป็นทีมที่ จะมีนักแข่งเนี่ยหมดสัญญาอยู่สองคนก็คือ Luca Marini นี่แหละนะฮะแล้วก็ Johann Zarco ตอนนี้ก็ส่วนของซาโก้ได้ข่าวว่ากำลังเจรจาเรื่องของสัญญาฉบับใหม่อยู่ ตามจริงเขาก็เซ็นสัญญากับทาง เอส อาร์ ซี โดยตรงนะฮะ เพียงแต่ว่า ก็อยู่ในทีม แอล ซี อาร์ ดังนั้นหลายๆคนก็ลุ้นนะครับว่าเอ๊ะ Johann Zarco จะขึ้นทีมใหญ่หรือเปล่า ก็ ถามว่ามีโอกาสเป็นไปได้ไหมเจ้าตัวก็บอกว่าถ้าถ้าเป็นไปได้ก็ก็ดีนะฮะก็วอนๆอยู่แล้วล่ะ เออมันก็ใครบ้างไม่อยากขึ้นทีมโรงงานใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันจะสุดๆจริงๆนะครับผมว่าซาโก้เขาก็คงไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกถ้าจะยังอยู่ทีมเก่าทีมเดิมแต่ผลงานมันการันตีขนาดนี้เป็นเรื่องธรรมดาครับทำงานดีมีผลงานก็จะต้องมีค่าเหนื่อยค่าจ้างนะครับที่เพิ่มมากขึ้นมีโบนัสที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ซึ่งนะครับก็ต้องรอลุ้นกันแต่ส่วนตัวผมคาดขอคาดเดานะว่า ซาโก้เนี่ยอาจจะอาจจะอยู่ แอล ซี อาร์ เหมือนเดิมนะครับในส่วนของอายุก็มีผลนะฮะอายุในส่วนหนึ่งแต่การอยู่ แอล ซี อาร์ แล้วได้เงินเดือนเพิ่มแล้วก็มีโบนัสมีสวัสดิการอะไรเพิ่ม รวมทั้งได้รับการ support ได้รับการ setting เทียบเท่ากับ รถของทีมโรงงานเนี่ยผมก็ว่าไม่มีปัญหาสำหรับเขานะครับโอเคเลยล่ะนะ เรื่องของความกดดันเรื่องของอะไรน่าจะ น่าจะโอเคกว่าอยู่ทีมใหญ่นะผมว่านะครับอ่าแต่ก็ต้องใดๆแล้วก็ตามยังไม่ประกาศนะครับต้องลุ้นอนาคตของซาโก้เอาแต่คิดว่าได้ไปต่อแน่ๆฮะ แต่ในส่วนของทาง Luca Marini เนี่ยอันนี้ ต่อให้ผลงานยังอยู่ในช่วงขาขึ้นนะครับดันมาเจ็บในช่วงเวลานี้พอดีแล้วนะครับ Honda กำลังเผชิญข่าวลือกับสองข่าวนั่นแหละ อ่าไม่ใช่สองข่าวตอนแรกก็มีสองมีสามข่าวนั่นแหละนะฮะ ก็คือจะมีนักแข่ง line up นักแข่งใหม่นะครับที่โผล่เข้ามา ตอนแรกเขาก็จะเล่นข่าวเป็นท็อปลักกับทางเปโดรคอสตาซึ่งก็อยากได้ทั้งสองคนว่าอย่างนั้นครับ เพียงแต่ว่าท็อปลักดูเหมือนน้ำหนักจะเทไปที่ยามาฮ่านะครับจะเทไปที่ Pramac Racing เนี่ยมากกว่า ก็มีสื่อใหญ่ๆในต่างประเทศหลายเจ้าก็ confirm ผมก็คุยเรื่องราวของท็อปลักไว้ในเมื่อวานนะครับใครอยากฟังเต็มๆก็ไปตามไปฟังย้อนหลังกันได้เนาะ ท็อปลักน่าจะตัดไปแล้วก็เปโดรคอสตานะครับอันนี้ก็อยากได้เพราะว่าอายุน้อยนะครับถือว่าเป็น อนาคตนะครับได้อีกยาวนาน แต่เปโดรรู้สึกเงื่อนไขสัญญานั้นจะถูกบีบให้ต้องอยู่กับ เค ที เอ็ม ไปจนครบสัญญาก็คืออยู่จนถึงปลายปีหน้า เพราะว่าไม่มี option นะครับว่าเฮ้ยถ้ารถไม่ได้หรือว่าผลงานแบบนั้นแบบนี้ไม่ได้เนี่ยสามารถที่จะ ไปก่อนเวลากำหนดได้เนี่ยอันนี้อาจจะเป็นกรณีของของฮอเฮมาติน แต่ถ้าเป็นของอากอสตาเนี่ย เค ที เอ็ม เขาเขาไม่ได้มี option ตรงนั้นให้นะครับ ก็เลยทำให้ Honda เองก็ คงจะต้องมาคิดใหม่นะครับว่าจะให้โอกาส Luca Marini ต่อหรือว่าเออจะเปิดรับนักแข่งใหม่ซึ่งการที่ฮอเฮมาตินออกมาประกาศเนี่ยผมก็คิดว่าเขาน่าน่าจะรู้อนาคตของตัวเองชัดเจนแล้วนะครับว่าจะต้องไปลงเอยที่ไหน อ่านะครับดังนั้น Honda เลยใกล้เคียงที่สุดแต่มารินี่นะครับด้วยผลงานที่เป็นในแบบนี้คิดว่าโอกาสที่จะมี ทีมอยู่เนี่ยก็ยังมีสูงนะครับ ยังมีสูงอยู่อย่างน้อยคือการสลับตัวกับมาตินถ้ามาตินได้มาที่นี่จริงๆนั่นก็คือเป็นสมการที่ลงตัว นะฮะลงตัวอยู่เหมือนกันแต่ส่วนหนึ่งแล้วก็ต้องไปลุ้นด้วยนะครับว่าจะมีนักแข่งขึ้นมานักแข่งนอกรายการนี้ขึ้นมากี่คน เพราะยิ่งมาเยอะมันก็ยิ่งมาแย่งมาตัดเก้าอี้กันไงใช่ไหม อ่าอย่างท็อปปาร์กอย่างเงี้ยก็มีโอกาสมานั่นหมายความว่าจะต้องมีนักแข่งอย่างน้อยหนึ่งคนนะครับที่จะไม่มีพื้นที่ แต่ถ้ามีนักแข่งโมโตทูนะครับโดนผลักดันมาอีกเนี่ยอันนี้ก็ยิ่งหนักใหญ่เลยนะฮะยี่สิบสองคนที่เหลือเนี่ยคงแบบว่าต้องดิ้นรนกันเต็มที่ละ ประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเผชิญกับข่าวลือในเรื่องของนักแข่ง เผชิญกับข่าวลือในเรื่องของ ผู้จัดการทีม ผู้จัดการทีม Honda Castrol นะครับนั่นก็คืออาร์เบโต พุยกเนี่ยฮะ ตอนนี้ กำลังอยู่ในช่วงของสภาพร่างกายไม่ค่อยโอเค ไม่ค่อยโอเคตรงที่ว่า เขาเคยเขาเคยแข่งขันนะครับเป็นอดีตนักแข่งในรุ่น ห้าร้อยซีซี ในเมื่อก่อนเนี่ย แต่เมื่อ สามสิบ ปีแล้วนะครับ สองพัน เอ่อ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เนี่ย ที่เรือวังฝรั่งเศสเนี่ยเขาเขาพลาดล้มล้มแรงมากเลยนะฮะความเร็วสองร้อยกว่าสมัยนั้นก็คือถือว่าหนักนะสองร้อยกว่าเนี่ย การหมอการแพทย์มันก็ไม่ได้ดีอย่างทุกวันนี้เมื่อ สามสิบ ปีก่อนเนี่ย ผู้หญิงตอนนั้นในวัย สามสิบนะครับก็ล้มหนักนะฮะล้มหนักแล้วก็เอ่อเรียกว่าโอ้ดามเหล็กทั้งตัวเหมือนกันนะก็แนวแนวมิกดูฮานในช่วงปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แหละฮะ ก็มีความพยายามที่จะกลับมาแต่มันก็ฝืนร่างกายไม่ไหวครับผู้หญิงก็ต้อง retire ไปในที่สุด อ่าตอนนั้นก็คือเอาเล่าเรื่องของอัลเบโต พุยกนิดนึงนะครับเขาอาจจะเป็นอดีตนักแข่งที่ไม่ได้ว่ามีชื่อเสียงมากมายก่ายกองเมื่อเทียบกับนักบิดสเปนคนอื่นๆแต่นี่คือนักแข่งสเปนคนแรกนะครับที่ชนะที่ชนะการแข่งขันได้ในรุ่นใหญ่ นะชนะการแข่งขันได้แต่แต่ไม่ได้ว่าเป็นแชมป์โลกนะครับชนะได้เฉยๆชนะในสนามได้ อัลเบโต พุยกคนนี้แหละนะครับ เพราะว่าคนที่เป็นแชมป์โลกคนแรกของสเปนก็คืออเล็กซ์ คริวิเย่ในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ฮะ อ่าส่วนก็คือใน ส่วนของ อัลเบโต พุยกนั้นเขา ตอนแรกเขาก็เออเขาก็เป็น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 นักแข่งรุ่นพี่อยู่นะครับ ก็คือพอเขาชนะได้ในนั่นแหละฮะในในสเปนแล้วก็ อีกไม่กี่ไม่กี่สนามต่อมาเขาก็มาเจ็บหนักมาพลาดล้มนะครับที่ ฝรั่งเศสเป็นประมาณนั้น นี่แหละครับเขาเขามีปัญหาเรื่องของร่างกายเขาที่อยู่ที่ขาหลักๆนะที่เหมือนจะเป็นผลนะครับกระทบจากเมื่อสามสิบปีก่อน โอ้นะฮะเห็นตามรายงานบอกมาอย่างนั้นนะครับ เมื่อสามสิบ สามสิบ สามสิบปีก่อน เลยทำให้เกิดปัญหาสุขภาพขึ้น ก็เลยถูกลือกันว่าอาจจะถอนตัว นะฮะอาจจะถอนตัวออกไป แล้วใครจะมารับหน้าที่แทนนะครับ ข่าวลือเขียนต่อไปว่าเป็น อดีตผู้จัดการทีม เค ที เอ็ม ซึ่งว่างงานไปในตั้งแต่ช่วงปลายปีแล้วนะครับนั่นก็คือฟรานเชสโก กุยดัตติก็จะเข้ามาแทนว่าอย่างนั้น อืมนะครับแต่ก็ย้ำนะครับว่าที่เล่ามาเนี่ยนะครับสองสามเรื่องเนี่ยที่บอกว่าจั่วหัวว่าเป็นข่าวลือก็คือข่าวลืออยู่ครับ ยังไม่ใช่ว่าเป็น official หลักอะไร รอดูว่าปุยที่บอกว่าจะไปในในภายในสิ้นปีนี้นะ จะใช่หรือไม่ใช่ยังไงกันบ้าง นะฮะ แล้วก็มาดูที่การทำงานนะครับการทำงาน รู้สึกว่าเอสปาโกโรเนี่ยจะมี complain มานะฮะ อันนี้ test rider นะครับหลังจากที่ได้ลง wildcard สอง สองสนาม แล้วก็มีโอกาสได้เปรียบเทียบชิ้นส่วนบางอย่างใส่กันนะครับระหว่างของเก่าของใหม่ ซึ่งในที่นี้ก็คือเป็น swing arm ที่เป็น swing arm อลูมิเนียมกับ swing arm คาร์บอนนะครับอ่า โดยเขาบอกว่าตามจริง Honda เนี่ยน่าจะพิจารณามาใช้ swing arm คาร์บอนอย่างจริงจังได้แล้วนะ คือเขามองว่ามันมีผลนะครับที่จะทำให้ลดอัตราการการสั่นของของของรถได้ เขาว่าอย่างนั้นนะครับเมื่อลองเทียบดูสองแบบเนี่ย ถ้าเป็นประมาณนั้นถามว่ามันเป็นสิ่งใหม่ไหมสปายเจ้า swing arm คาร์บอนเนี่ยไม่ใช่สิ่งใหม่หรอกครับดูคติเนี่ยเขาใช้มาเนิ่นนานแล้ว เอาง่ายๆว่าถ้าเป็น swing arm คาร์บอนมันจะออกดำๆแต่ถ้าเป็น swing arm อลูมิเนียมก็จะออกเป็นสีอลูสีเงินนั่นแหละง่ายๆนะครับ แล้วก็เขาพูดถึงการทำงานว่าเปรียบเทียบนะครับว่า เขาเหมือนประมาณว่าหลงทางอยู่เมื่อเทียบกับตอนที่อยู่อาพิเลีย ในสนามที่ผ่านมาเนี่ย เหมือนว่าเขาไม่สามารถที่จะปล่อยเบรกได้เร็ว คือเบรกปุ๊บแล้วปล่อยปุ๊บทันทีเนี่ยมันจะสั่นเลยรถอะ จะเป็นประมาณนั้นมันเลยก็ต้อง มันต้องกดเบรกเนี่ยแช่เอาไว้ โอเคนะครับข้อดีคือเป็นการแก้ปัญหาการสั่นแบบแบบง่ายๆนะฮะแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ อ่าแต่ส่วนข้อเสียก็คือแน่นอนว่า ถ้าปกติรถถ้ามันไม่มีอาการสั่นนะ ถ้าคุณปล่อยเบรกปุ๊บรถมันก็จะพุ่งไปนั่นก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับเวลาที่จะต้อง จะต้องแซงเนี่ยบางทีจังหวะที่แบบว่าบิดกันมาสุดๆเนี่ย จังหวะที่จะแซงกันไม่ใช่แซงกันเพราะว่าบิดคันเร่งอย่างเดียวนะครับทุกคนนะ จังหวะที่รถมันตีคู่กันไปเนี่ยมันอยู่ที่ว่าจังหวะนั้นใครเล่นกับ การเบรกได้ดี อย่างเช่นว่าผมอาจจะอยู่ระดับนี้อาจจะมีคนนึงก็อยู่ระดับเดียวกันนะครับแต่บังเอิญว่าคนนั้นมันปล่อยเบรกในขณะที่ผมปล่อยไม่ได้เพราะว่าถ้าผมปล่อยปุ๊บเนี่ยรถมันจะสั่น ไอ้นี่ผมก็ต้องเสียเปรียบเพราะว่าไอ้คนนั้นมันปล่อยเสร็จปุ๊บมันก็ต้องพุ่งเพราะว่ามันมีแรงฉุดมาแล้วไงฮะเออแรงพุ่งมาอันนี้ก็คือปัญหานะครับที่เอสปาการโรมองว่าเขายังหลงทางอยู่ก็เลย พูดถึงวิธีการทำงานของทีมงานทดสอบนะครับว่า คือควรที่จะ เข้มข้นและก็จริงจังนะครับปรับปรุงแก้ไขในส่วนของตรงนี้กันให้มากขึ้น นะฮะ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะว่าเจ้าตัวอาจจะได้ลงอีกหรือเปล่าผมไม่มั่นใจว่าลูก้าจะเจ็บ กี่สนามแต่อย่างน้อยๆเพราะว่าหนึ่งสนามนี่แหละครับ สุดสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยนะครับอีก ห้าหก วันข้างหน้าในอารากอนเนี่ยไม่น่าจะได้ลง อืมนั่นแหละครับตรงนี้กันไป แล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่เล่าในวันนี้นะครับเป็นเรื่องของน้องก้อง สมเกียรติจันทราแล้วกันนะฮะว่าตอนนี้ เรื่องของร่างกายผมก็ไม่ได้มีอัปเดตอะไรแต่ผมบอกตามตรงอย่างนี้แหละฮะรู้ผมก็บอกรู้ไม่รู้ก็คือไม่รู้เลย เท่าที่เห็นเท่าที่ฟังนักแข่งเล่าก็คือก็แค่บอกว่าร่างกายไออาการอาร์มปั๊มที่ที่ผ่าตัดไปเนี่ย ยังคงไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีบางคนตั้งคำถามเอ้าพี่ปุ้ยครับ เห็นนักแข่งบางคนก็ผ่าแป๊บเดียวทำไมก็ลงแข่งได้ก็ผ่าอาร์มปั๊มเหมือนกันนี่นะ เห็นผมเคยบอกว่าสองสัปดาห์ไม่ใช่หรืออ่าใช่ครับส่วนหนึ่งคือใช่อยู่เบสิกแต่ผมก็ไม่รู้ว่าไอ้รอยแผลที่ผ่าเนี่ยมันมากมันน้อยเพียงใด อ่าบางคนอาจจะ รอยแผลผ่าอาจจะ เอ่อหนึ่งเซนบางคนอาจจะสามเซนอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่ากล้องเนี่ยผ่ามากผ่าน้อยยังไงนะครับก็อาจจะทำให้หายช้าหรือเปล่าในส่วนหนึ่งด้วย นะ แล้วก็ในเมื่อร่างกายไม่พร้อมไม่เต็มร้อยในแบบนี้หมายถึงว่าตอนนั้นนะ ซึ่งนะครับจากวันนั้นจนถึงการแข่งขันสนามต่อไปที่อารากอนเนี่ยผมว่าอาการน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะคิดว่านะครับเพราะว่ามันมันสองสัปดาห์มามาขนาดนี้แล้วไง แล้วกล้องก็ไม่ได้มีอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนะครับไม่ได้ว่าล้มจนเจ็บแม้ว่าจะไปล้มอยู่ใน ในอังกฤษอยู่นะฮะแต่แต่ไม่ได้ว่ามีไม่น่าจะมีผลกับอาการบาดเจ็บเนี่ย คิดว่าตรงนั้นน่าจะโอเค ดูเหมือนว่ารถเองนะครับก็จะมีการอัปเกรดในหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่มัน ที่มันไม่เหมือนเดิมที่มันแตกต่างออกไป ก็เลยทำให้แฟนๆเนี่ยคาดหวัง นะครับแฟนๆคาดหวังกล้องถ้าไม่โดนบวกเวลานะฮะ บวกไปกล้องกล้องเป็นหนึ่งในนักแข่งนะครับที่ที่โดน เรื่องของลมยางด้วยนะครับโดนบวกไปสิบหกวิ แต่ถ้าไม่โดนบวกเวลาไปเนี่ยนะฮะ ก็จะอยู่ประมาณสามสิบ สองถึงสามสิบสี่วินาที อันนี้คือส่วนต่าง ถามว่าเป็นระดับที่ดีขึ้นหรือว่าแย่ลงไหมก็เป็นระดับเดิมนะครับ ไม่ได้ดีขึ้นและก็ไม่ได้แย่ลงอะไร อ่าแต่แต่ส่วนของ Fastest Lap เนี่ยอันนี้ค่อนค่อนข้างที่จะห่างเลย ค่อนข้างที่จะห่างครับถ้าเทียบกับ Honda ด้วยกันหรือว่าเทียบกับหัวแถวเนี่ยห่างเยอะอยู่ ก็คงจะย้อนไปดูประเด็นที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเรื่องร่างกายก็มีผล คือการการวิ่งยาวๆเนี่ยนะฮะยิ่ง อาการแขนของเรานะครับที่ผ่าตัดมามันยังไม่โอเคเนี่ยเพราะว่า รถแข่งเนี่ยยิ่งบอกว่า Honda รถมีอาการสั่นเนี่ยอันนั้นก็อาจจะเป็นในส่วนหนึ่งนะครับที่ทำให้ จะต้องใช้เรี่ยวแรงหรือว่า ใช้ร่างกายที่ฟิตที่สุดในการที่จะควบคุมรถแต่ในเมื่อร่างกายของคุณไปไม่ถึงตรงนั้นเนี่ย มันก็ไม่สามารถนะครับที่ที่จะควบคุมรถได้แบบแม่นยำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะมีส่วนนะฮะดังนั้นนะครับแฟนๆของก้องก็คงจะต้องมาลุ้นล่ะซึ่งซึ่งผมเข้าใจว่าสอง สองสัปดาห์เลยนะ นะครับสองสัปดาห์ร่างกายไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้ง หรือทุกคนว่ายังไงถ้ามันเป็นแบบปกตินะฮะผมว่ามันก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วในในอารากอนนะครับ ตั้ง พักยาวมาตั้งสองสองสัปดาห์แล้วเนี่ย แต่นะครับผลงานจะเป็นไปยังไงในเมื่อรถมันดีขึ้น นะครับในเมื่อร่างกายมันโอเคขึ้นแล้วจะเป็นยังไงแล้วก็ทั้งในส่วนของ Honda นะครับคนอื่นๆนะฮะในในทุกๆคนเนี่ยจะกำลังอยู่ในช่วงขาขึ้น นะครับแต่ก้องอาจจะต้องดิ้นรนหน่อยแต่ผมเข้าใจว่า สิ่งที่เป็นแผนจริงๆของทีมเนี่ย ขอคาดเดาว่า เขาคงไม่ได้ว่าเร่งรัดอะไรนะครับในปีแรกเนี่ยก็คือเน้นเรียนรู้ปรับตัว แต่ถ้าทำได้ก็ดีนั่นแหละแต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นข้ออ้างที่จะมาตีติงอะไรกันใหญ่โต นะฮะแต่ถ้าเป็นปีที่สองถ้าเข้าปีที่สองเนี่ยอันนี้มันจะจะไม่มีข้ออ้างอะไรแล้วนะครับเพราะว่ามันจะไปมีผลกับการต่อสัญญา อ่านะครับแต่ตอนนี้ก็คือเน้นให้นักแข่งเนี่ยเขาใส่ให้สุดกับรถ เพื่อที่จะได้เรียนรู้นะครับว่า limit มันอยู่ตรงไหนแต่ถ้าเป็นปีหน้าเนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องบอกว่า พิถีพิถันเน้นในเรื่องของแต้มของอะไรกันด้วยนะครับอ้าวนี่คือมากมายหลายอย่างหลายประเด็นนะครับที่เล่ามาสำหรับ Honda นะครับอาจจะหลงลืมบางประเด็นไปหรือเปล่ายังไงตังหงิดตังหงิดใจอยู่เนี่ยนะเพราะว่าไม่รู้มีเสียงอะไรอยู่ฝั่งนู้นนะครับสมาธิก็ขาดขาดลอยๆไปเหมือนกันตะกี้เนี่ยเนาะเอานะครับย้ำนะฮะประมาณสองทุ่มนะครับไปรับชมฟอร์มูล่าวันได้นะฮะที่ บี Sport หนึ่ง สนามกาตุญญาเซอร์กิตในสเปนนะครับที่นี่ก็จะใช้แข่งขัน MotoGP ด้วยเนี่ยไปดูซิว่าใครจะ ครองความสำเร็จนะครับในการแข่งขันคืนนี้ย้ำนะครับสองทุ่มครึ่งอ่าสองทุ่มตรงนานไง beIN Sports หนึ่งสำหรับ MotoGP ประเด็นวันนี้ลาไปก่อนพรุ่งนี้ก็ว่ากันใหม่สวัสดีครับ